สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่อง Financial Variety นะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ วันนี้พามาพบกับสินเชื่ออีกหนึ่งตัวนะครับ ของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่งแบรนด์นี้คือ Quick Leasing นะครับผม ฟังเผินๆ ไม่ใช่ B Quick ที่ซ่อมรถนะครับ และก็ฟังเผินๆ Quick Leasing ตัวนี้ ไม่ใช่สินเชื่อรถอย่างเดียวนะครับ มีสินเชื่อมากมายหลายแบบเลยครับ เดี๋ยวลองมาดูกันที่คลิปนี้กันนะครับ เริ่มต้นนะครับที่หน้าเว็บไซต์เนี่ยพอเราเข้า Quick Leasing แล้วหน้าแรกเขานะครับ อย่างแรกเลยมาถึงแบนเนอร์ตัวนี้เลยครับ จะเป็นเรื่องของจ่ายดีมีทองนะครับ จ่ายตรงงวดลุ้นรับทองเป็นโปรโมชั่นเขาหมดเขต 31 พฤษภาคม 66 นี้นะครับ ส่วนถัดมาฮะโอ้โห ก็จะมีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าด้วย ใครที่เป็นลูกค้าเก่าก็สามารถ รับความช่วยเหลือได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นแบนเนอร์โปรดระวังมิจฉาชีพนะครับ บริษัท Quick Leasing ไม่มีนโยบายให้ชำระค่าบริการหรือโอนเงินก่อนทำสัญญา หรือการทำสัญญาต้องทำที่สาขาของบริษัทเท่านั้นนะครับ ใครที่ได้รับข้อความดังกล่าวอย่าไปหลงเชื่อนะครับ เขาบอกไว้นะครับ โดยที่สามารถโทรสอบถามได้ที่ 0806507766 ได้นะครับ หรือจะแอด Line Official ตามนี้นะครับ @quickleasing สอบถามได้ครับ ส่วนแบนเนอร์ถัดมาของเขานะครับ ก็จะมี โฆษณาของเงินด่วนพร้อมใช้สบายใจที่ Quick Leasing นะครับ วงเงินสูงอนุมัติไวไม่ยุ่งยากนะตัวนี้นะแบนเนอร์ถัดไปจะเป็นเรื่องของช่องทางการติดต่อ 3 ช่องทางที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Facebook ก็มีนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ถัดมานะครับเป็นแบนเนอร์ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าสินเชื่อก็ดีประกันภัยก็ได้นะครับ เขาขายประกันภัยด้วยนะครับผมได้เงินสดรถก็มีขับดอกเบี้ย 0% ไม่ต้องมีบัตรเครดิตก็ได้นะครับ แล้วก็แบนเนอร์ถัดมาเป็นแบนเนอร์ของโฆษณาสินเชื่อทะเบียนรถทุกชนิดเขาก็มีนะฮะให้บริการนะครับ แบนเนอร์ก็จะหมดแล้วมีประมาณนี้นะครับ ถัดมาเรามาดูครับ แล้วสินเชื่อ หลากหลายที่ผมว่าไปมีกี่แบบนะครับของ Quick Leasing เขาโอ้โห นี่ครับตรงหน้านี้เลย มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 แบบครับ เริ่มต้นที่สินเชื่อมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ สินเชื่อมอเตอร์ไซค์แล้วก็สินเชื่อรถยนต์เก๋งกระบะนะครับ อันที่ 3 คือสินเชื่อรถเพื่อการเกษตรนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับชาวเกษตรกรนะครับผม อันที่ 4 ครับสินเชื่อนาโนเพื่อการประกอบอาชีพครับ ตัวนี้ที่ผมจะมาเจาะในวันนี้นะครับ และถัดมาครับสินเชื่ออาสาสมัครสาธารณสุข หรือเรียกว่าอสมนี่เองนะครับ ถัดมาสินเชื่อผู้ใหญ่บ้านก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับสินเชื่อชาวสวนยางนะครับผม ตอนนี้ก่อนหน้าที่เราจะเจาะผลิตภัณฑ์ สินเชื่อนาโนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับ เราลองเลื่อนดูด้านล่างก่อนนะครับ เขาบอกภาพรวมว่าขั้นตอนขอใช้บริการง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนนะครับของ Quick Leasing เขานะครับ ตั้งแต่ยื่นเอกสารนะครับ ได้รับการอนุมัติแล้วก็รับเงินครับ โอ้โห ส่วนด้านล่างของหน้าเว็บไซต์นะครับจะมีเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ อันนี้อันซ้ายมือก่อน อันนี้นะครับก็จะเป็น สินเชื่อสวนยางนะครับ โอ้โห น่าสนใจนะ ถัดไปเป็นสินเชื่อเพื่อพี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ โอ้โห artwork ก็สวยงามนะครับ ถัดไปก็จะเป็น สินเชื่อเล่มทะเบียนรถที่ Quick Leasing นะครับ ก็โอ้โห มีรับเสื้อสวยงามนะครับ อันนี้ผ่านไป ใครสนใจอยากจะเข้ามาดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็เข้ามาดูที่เว็บไซต์เขานะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปก็จะเป็นพวกข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ รีวิวแล้วก็เป็นบทความต่างๆ ใครอยากหาความรู้เพิ่มเติมก็เข้ามาดูบทความล่าสุดของเขาที่เว็บไซต์เขาได้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรา แล้วก็รายละเอียดของบริษัท Quick Leasing นะครับผม เราขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปดูที่ผลิตภัณฑ์สินเชื่อกันดีกว่านะครับ หลายคนนะครับ ถ้าใครสนใจสินเชื่อรถไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์รถเก๋งรถกระบะรถเพื่อการเกษตรก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะครับ วันนี้เปเปอร์จะเจาะที่สินเชื่อนาโนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับ ตัวที่ 4 ตัวนี้ครับผม เข้าไปเลยนะครับ กดสนใจสินเชื่อปุ๊บนะถ้าเราสนใจสินเชื่อนาโนเพื่อการประกอบอาชีพตัวนี้นะเขาบอกว่าสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ รับเงินเพิ่มทันทีนะครับ วงเงินสูงสุด 5,000 บาทนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ผมว่าเป็นวงเงินฉุกเฉินได้ดีนะครับ รับเงินทันทีผ่อนนาน 12 เดือน ตัวนี้ก็คือสินเชื่อนาโนที่เป็นเงินก้อนนะ ผมว่าเป็นเงินก้อนที่ใช้หมุนเวียนสภาพคล่องนะครับผม เขาบอกว่าตัวนี้ข้อเสนอสำหรับลูกค้าเครดิตดี สามารถนำเครดิตตัวเองมาจำนำได้นะครับ เพียงผ่อนค่างวดตรงเวลาไม่มียอดค้างนะครับ ต้องการใช้เงินเมื่อไหร่ก็มายื่นขอสินเชื่อนาโนกับเขาได้นะครับ สูงสุด 5,000 บาท ได้เงินสดทันที ไม่ต้องรอนาน หมุนเงินได้ทันใช้นะครับ ไม่ต้องมีหลักประกัน เช็คสิทธิ์ของลูกค้าได้ที่ Quick Leasing นะครับเขามีประมาณ 150 สาขาเลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ 080-650-7776 ก็ได้นะครับผมนะฮะลองมาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างเขาบอกว่าจัดสินเชื่อนาโนกับทางเขาดียังไงนะครับเขาบอกวงเงินสูง 3,000 ถึง 5,000 นะก็ไม่สูงมากนะครับ แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ อนุมัติง่ายรับเงินทันทีนะครับ รับเงินสดที่สาขา ถัดมาเขาบอกไม่ต้องมีหลักประกันนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับเขาบอกว่าไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ คนเดียวก็กู้ได้นะครับ ถัดไปเขาบอกว่าผ่อนนานนะฮะสูงสุด 12 เดือนนะครับ และสุดท้ายเขาบอกวงเงินกู้สูง 3,000 ถึง 5,000 นี่เองนะครับ มาดูข้างล่างนะครับ คุณสมบัติของผู้กู้จะต้องเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าเป็นลูกค้าเก่าของบริษัท Quick Leasing จำกัดนะครับ ซึ่งเราอาจจะปิดสัญญาไปแล้วก็ได้นะครับ ขอให้ไม่เกิน 1 ปีนะครับผม แล้วก็ข้อ 2 เขาบอกว่าเป็นลูกค้าของ Quick Leasing ปัจจุบันนะครับ ที่ผ่อนมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 งวดนะครับ และจะต้องมีประวัติการชำระตรงทุกเดือนนะครับผม แล้วเอกสารที่ใช้สำหรับจัดสินเชื่อตัวนี้ล่ะ เขาบอกว่าข้อ 1 บัตรประชาชนนะครับ ข้อ 2 ทะเบียนบ้านนะครับ แค่นี้เองครับ เพียงแต่ว่าเอกสาร 2 ตัวนี้เขาขอเป็นตัวจริงนะครับ มาดูหมายเหตุของการอนุมัติสินเชื่อตัวนี้กันนะครับเขาบอกว่าข้อแรก การอนุมัติเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด ข้อ 2 ระยะเวลาการผ่อนชำระสินเชื่อนาโนตัวนี้สูงสุด 12 เดือน และข้อ 3 ดอกเบี้ยก็เป็นไปตามประกาศของบริษัทนะครับ ส่วนข้อ 4 เขาบอกว่าบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข หรือยกเลิกสิทธิ์โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ โอเค ข้างล่างก็จะไม่มีอะไรละ ส่วนมากก็จะเป็นนี่แหละครับ รายละเอียดของสินเชื่อนาโนนะครับแบบ 3,000 ถึง 5,000 บาทของ Quick Leasing เขาครับผม ยังไงก็หวังว่าสินเชื่อนาโน Quick Leasing นะครับจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับผู้ที่ต้องการหมุนเวียนสภาพคล่องนะครับผมคลิปนี้อาจจะเน้นผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ลอง recheck ดูนะครับว่า 150 กว่าสาขาเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ จากช่องทางติดต่อหลากหลายที่เมื่อกี้เปเปอร์ได้กล่าวไปนะครับ ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ